เป็นเพื่อนสองคนนี้เป็นมาด้วยกันผู้หญิงสองคน
โอ้
นิวตี้ผู้ชายนะไม่ได้เป็นทอมนะเป็นผู้ชาย ผู้หญิงมีหลาย character บนโลกใบนี้นะ
นี่ อยากเห็นผู้ชายอารมณ์ดีอ่ะผู้ชายอารมณ์ดีก็มีแบบ
ทุกคนเล่นมีแต่แบบว่าไงครับ
ปวดขี้
เป็นแบบเค
อยากได้ผู้ชายแบบอื่นบ้าง
ยเห็นเป็นแบบท่าอย่างเงี้ยผู้ชายอารมณ์ดีผู้ชายอ้วนผู้ชายผอมผู้ชาย
ที่ไหนคะเนี่ย
ผู้หญิงขี้เมา
ที่ไหนคะเนี่ย
ที่เมากับผู้ชายอารมณ์
ที่ไหนคะ
ที่ไหนก็ได้คิดูเอา
ผ้ชายกินจุก็ได้
ร้านกาแฟไหม เขาจะได้เรียบร้อยได้เอ้ยเขาจะได้
ช้อปปิ้งเขาเป็นห้างนะเนี่ยเขาถือถุงมาต้องเยอะ เขาไปห้างมา
คนเดียว
จริงๆทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะอิด
จีบ
ไม่
เลย
อ๋อไม่ต้องจีบก็ได้ใช่ไหมคะ
เราอาจจะชอบคนเดียวก็ได้แต่เขาเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวเขาก็มีแบบเมากันเองอ่ะ
จริงๆถ้าอิดไม่เล่นนะ ทุกคนก็ต้องโดนเล่น เป็นเพราะอิด
ผู้หญิงเมาผู้ชายต้องได้ไหม
เป็นเพราะอิดเลยนะเนี่ยเอ็กซ์ไซส์ โดนกันหมด
ผู้หญิงเมาผู้ชายก็ได้นะไม่เห็นผู้ชายต้องเมาผู้หญิงเสมอไป
พูดออกมาได้เลย
รองเท้าคู่นี้ฉันอยากได้
บอกให้มาที่นี่
ไม่ว่ะแกไม่เข้าอ่ะ
ฮะ
ไม่เข้า
ผู้หญิงก็ชอบพูด
ดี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 
ไม่เข้า
แกะไม่อะแกะ
แก ถ้าจะเอา
แกถือของให้ฉันหน่อย
ซื้อมาทำ
ฉันลองก่อนแป๊บนึง
อะไรอ่ะ อย่าเลย มันลดหรือเปล่า
เวลาผู้หญิงลองรองเท้ามันนั่งยังไง
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
ไหนไหน ไหนไหนแกลองแล้วแกยืนสิ
แกว่าสีไหนดีเนี่ย
ลองก่อนลองข้างละสีไงแล้วก็ยืน
เดี๋ยวก่อนนึกไม่ออกว่ะ
ยืนขึ้น
เดี๋ยวนะ
อ่ะเดินมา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  ไหนไหนไหนหมุนสิ คู่ซ้ายฉันว่าคู่ซ้าย
แต่เราชอบสีคู่ขวา
ปล่อยให้เล่นไป
เราชอบสีคู่ขวามากกว่า
มันไม่เข้ากับแก คู่ซ้ายเถอะฉันหนักแล้วเนี่ยเร็วๆ
พี่ลองให้หน่อยได้ไหมคะ
ผู้ชายขี้โมโหก็ได้นิวตี้
นึกไม่ออกอ่ะเดี๋ยวนะ
เอางั้นเอาคู่นี้ก็ได้ค่ะ
นึกไม่ออกอ่ะ
ผู้ชายหล่อเดินมาก็ได้แต่ขี้โมโห
รอฮะ แกซื้อไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉัน
ไม่หล่อเลย
โทษครับมี
ทำไมอย่างนี้เนี่ย
รองเท้าสี
แกซื้อไปแล้วกัน
ผู้ชาย
อุ้ย อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
มีเป็นปีนะยังมีอีกวะ
ขอโทษค่ะ เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษจริงนะคะพอดีมากับเพื่อนนะคะ ขอโทษนะคะ มาเอามาทำอะไรร้านรองเท้าผู้หญิงอะคะเนี่ย
ช่วยผมหน่อยนะครับคือผมซื้อรองเท้าให้แฟนครับ
ครับครับ เหรอครับซื้อให้แฟนเหรอคะ
แล้ว <laughs> ครับ
แฟนชอบแบบไหนล่ะ
แล้ว แฟนผมเป็นคนหวานๆครับ
เหรอคะหวานหวานแบบนี้หรือเปล่า
โอเคครับโอ้ยน่ารักเหมือนคุณเหรอครับ
อืม
ผมไม่เลยไม่รู้ว่าแบบจะซื้อแบบไหนเขาดีอะครับคือผมเลือกอยู่สามคู่สีชมพูหมดเลยอะครับ
แก คุยกับผู้ชายอ่ะ
อืม ถ้าเป็นผู้หญิงแบบฉันนะคะ
หน้าต้องอย่างเงี้ยด้วย
ฉันชอบคู่ขวา
อ๋อ
ใส่แล้วมันรู้สึกจริงๆผู้หญิงเนี่ยพอได้รับของจากผู้ชายที่ตัวเองชอบเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
ไม่ว่าคู่ไหนมันก็มีความสุขนะ
อ๋อคุณนี่อ้าวใครอะครับ
เสร็จยัง
สวัสดีครับนี่รู้จักครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จหรือยังเนี่ย
อ๋อค่ะ ไก่ยังล่ะ
อ๋อคุณมีธุระครับ
อ๋อค่ะไม่ทราบจะให้ช่วยเลือกก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมรู้ต่อได้ครับ
นะคะ อืม
เออขอบคุณนะครับ
เหรอครับพอดี อืมโอเคค่ะ
ไปเดี๋ยวพ่อฉันมารับแล้วอ่ะ
เออ
แล้วเดี๋ยวโอเคค่ะ
เออโทษครับชื่ออะไร
ค่ะ ค่ะขอโทษเมื่อกี้ขอโทษจริงๆนะคะ
ชื่ออะไรกันนะคะครับ
อ๋อชื่อ ชื่ออีว่าค่ะ
โอ้ย
อีว่ากับอีเวียมันดีกันยังไง
เวียครับ
ค่ะ แล้วถ้าไงแล้ว มีเบอร์ติดต่ออะไรไหมคะเผื่อเพราะว่าพอดีฉันรู้จักกับ dealer ร้านนี้อะไรเงี้ยพอดีฉันอาจจะให้
เดี๋ยวคุณเอาเบอร์ผมไปก็ได้ครับ คุณเอาเบอร์ผมไปก็ได้ครับ
ครับ
เออขอยืมโทรศัพท์หน่อยครับ
เขา อ๋อเขาติดสายอยู่คุยกับคุณพ่ออยู่อะค่ะ
เออนะครับนะครับแน่
เฮ้ยไม่ได้หรอกค่ะ
นะครับนะครับ
อย่าเลยค่ะ
<laughs> โอ้ยคุณ
ผมไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเบอร์ติดต่อผ่านฉันได้เพราะว่าฉันไปไหนด้วยกันอยู่แล้ว
โอเค
ได้เปล่าอ่ะ
ที่เหลือไปทำไอ้นี่ต่อ สถานที่
เมื่อกี้